เวลาเราพูดถึงเรื่องการเกษตรเนี่ยนะครับ พอได้ยินคำว่าหญ้าแฝก หลายคนก็อาจจะนึกภาพแค่หญ้าธรรมดาธรรมดาที่เอาไว้คลุมดินกันลมกันฝน แต่จริง ๆ แล้วพืชชนิดนี้มันเป็นอะไรที่มากกว่านั้นเยอะเลยครับ มันคือเครื่องมือชีวภาพที่ทรงพลังแบบ ไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ นี่ไม่ใช่แค่หญ้า แต่เป็นวิศวกรธรรมชาติที่มีบทบาทสำคัญมากๆกับผืนดินของเราเลย
คำถามสำคัญเลยก็คือ เรามองมันเป็นแค่วัชพืชที่ขึ้นรกๆหรือเปล่า หรือเราจะมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ของวิศวกรธรรมชาติ ที่สามารถสร้างชีวิตให้กับดินได้กันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย เราจะมาดูกันว่าเจ้าวิศวกรธรรมชาติที่ดูแสนจะธรรมดาเนี่ย มันทำงานของมันเงียบๆอยู่ใต้ผืนดินของเราได้ยังไงกัน คือเพื่อให้เข้าใจพลังของมันแบบลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ เราต้องมาถอดรหัสสิ่งที่เรียกว่าพิมพ์เขียวลับที่ซ่อนอยู่ในรากของมัน ซึ่งมันจะเผยให้เห็นถึงความสามารถอันน่าทึ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในครับ
เอาละครับ ทีนี้เรามาดำดิ่งสู่หัวใจหลักของการวิเคราะห์ครั้งนี้กันเลยดีกว่า นั่นก็คือ ห้า มิติแห่งพลังของหญ้าแฝก ที่จะแสดงให้เห็นเลยครับว่าทำไมมันถึงไม่ใช่แค่หญ้าธรรมดาธรรมดาทั่วไป
เริ่มจากมิติแรกที่ต้องบอกว่า โอ้โห น่าทึ่งที่สุดเลยครับ คือด้านวิศวกรรมปฐพี ลองนึกภาพตามนะครับว่า รากของมันเนี่ยไม่ใช่แค่รากเพื่อธรรมดา แต่มันเป็นเหมือนกับเสาเข็มธรรมชาติที่คอยค้ำจุนดินทั้งผืนเอาไว้เลย ทีนี้จุดที่พีคมากๆก็คือตัวเลขนี้ครับ เจ็ดสิบห้า เมกะปาสคาล นี่คือความทนทานต่อแรงดึงของรากหญ้าแฝก ซึ่งถ้าเทียบภาพง่ายๆนะครับ มันเทียบเข้ากับ หนึ่ง ใน หก ของความแข็งแรงของเหล็กเส้นที่ใช้ในงานก่อสร้างเลยทีเดียว สุดยอดไหมล่ะครับ รากพืชที่แข็งแกร่งได้ขนาดนี้
และนี่คือภาพที่ทำให้เห็นความแตกต่างแบบชัดๆ เลยครับ ในขณะที่รากหญ้าทั่วไปจะแผ่ออกด้านข้างแบบตื้นๆ เป็นร่างแห แต่รากหญ้าแฝกกลับพุ่งตรงแนวลงไปในแนวดิ่งได้ลึกถึง สามถึงห้า เมตรเลยทำหน้าที่เหมือนเหล็กเส้นชีวภาพที่ยึดชั้นดินเอาไว้ นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญของความแข็งแกร่งของมัน
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากด้านวิศวกรรมแล้ว มันยังมีพลังในด้านอุทกศาสตร์วิทยาอีกด้วย กอที่ขึ้นอย่างหนาแน่นของมันเนี่ย จะทำหน้าที่เหมือนฝายชะลอน้ำมีชีวิตตามธรรมชาติเลยครับ ช่วยให้น้ำซึมลงดินได้มากขึ้น และไม่เพียงแค่นั้นนะ ในทางชีววิทยา บริเวณรากของมันยังเป็นบ้านชั้นดีของเหล่าจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์กับดินและพืชอีกด้วย และในมิติสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือด้านนิเวศวิทยาครับ รากที่ลึกลงไปของมันเนี่ยช่วยดึงคาร์บอนไปกักเก็บไว้ใต้ดิน และที่สำคัญคือสายพันธุ์ที่เราเลือกใช้ต้องให้เหมาะกับสภาพดินด้วย ซึ่งก็มีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกใช้ให้ถูกกับงานครับ
ใช่เลยครับ การเลือกใช้ให้ถูกนี่สำคัญมากๆ อย่างแฝกดอนก็จะเหมาะกับพื้นที่ลาดชัน ดินทรายที่แห้งแล้งหน่อย ในขณะที่แฝกกลุ่มจะโตได้ดีในพื้นที่ดินเหนียวที่ชุ่มชื้น การเลือกที่ถูกต้องนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเลย จะเห็นได้ว่าตั้งแต่รากที่แข็งแกร่งเหมือนเหล็ก ไปจนถึงความสามารถในการจัดการน้ำและจุลินทรีย์หญ้าแฝกนี่คือวิศวกรสารพัดประโยชน์ของจริงเลยครับ
ทีนี้พอเรารู้จักพลังของมันแล้ว เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ในทางปฏิบัติจริง ๆ เราจะนำพลังของหญ้าแฝกมาใช้แก้ปัญหาสุดหินทางการเกษตรอย่างดินถล่มและดินดานกันได้ยังไง สำหรับปัญหาดินถล่มบนพื้นที่ลาดชันเนี่ยหญ้าแฝกคือคำตอบเลยครับ หลักการก็คือใช้รากของมันเป็นเหมือนสมอทางวิศวกรรม ยึดหน้าดินเอาไว้ วิธีการคือต้องปลูกให้ชิดกันมากๆ ขวางแนวลาดชันเอาไว้ เพื่อให้กอของมันเชื่อมต่อกันกลายเป็นกำแพงธรรมชาติ ที่แข็งแรงจนน้ำไม่สามารถเซาะผ่านไปได้เลย ต่อมาคือปัญหาดินดาน หรือดินที่แข็งเป็นหินจนพืชอื่นโตไม่ได้สำหรับปัญหานี้หญ้าแฝกจะแปลงรากเป็นสิ่งที่เรียกว่าสว่านชีวภาพครับ และนี่คือเทคนิคที่น่าทึ่งมากๆครับ เคล็ดลับของมันก็คือ ยิ่งตัดใบรากยิ่งพุ่ง พอเราตัดใบออกปุ๊บ พืชจะกระตุ้นตัวเองให้สร้างรากใหม่ที่แข็งแรงกว่าเดิม เพื่อเอาชีวิตรอด รากใหม่พวกนี้แหละครับ จะทำหน้าที่เหมือนสว่าน ค่อยๆ เจาะทะลวงชั้นดินดานลงไปพอรากเก่าสลายตัว มันก็จะทิ้งโพรงเอาไว้ให้น้ำและอากาศไหลผ่านได้ นี่ไม่ใช่การแก้ปัญหาชั่วคราวนะครับ แต่มันคือการฟื้นฟูดินอย่างยั่งยืนเลย ไม่ว่าจะเป็นการยึดดินที่ลาดชัน หรือการเจาะทะลวงดินดาน พลังทางกายภาพของหญ้าแฝกนี้ชัดเจนมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าเวทมนต์ที่แท้จริงของมันยังซ่อนอยู่ลึกลงไปกว่านั้นอีก เราจะมาเจาะลึกสู่โลกใต้ดินของมันกันครับ ความลับของมันอยู่ที่ความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันครับ คือรากของหญ้าแฝกจะปล่อยน้ำตาลออกมา เหมือนกับจัดปาร์ตี้เลี้ยงอาหารให้กับเหล่าจุลินทรีย์ดีๆเลย เพื่อเป็นการตอบแทน เชื้อราอย่างไมคอไรซาก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนแขนกลส่วนต่อขยายของราก ช่วยดูดฟอสฟอรัสจากที่ไกลๆมาให้ ส่วนแบคทีเรียตรึงไนโตรเจนก็จะดึงปุ๋ยจากอากาศมาให้ฟรีๆเลย นี่คือโรงงานใต้ดินที่สร้างระบบนิเวศที่สมบูรณ์ขึ้นมาใหม่ได้เลยนะครับ นอกจากจะเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยแล้วหญ้าแฝกยังมีอีกฉายาหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับ นั่นก็คือ ตับของระบบนิเวศ ซึ่งมันบ่งบอกถึงความสามารถในการบำบัดและกำจัดสารพิษนั่นเองครับ มันทำงานผ่าน สอง กลไกหลักๆ ครับ หนึ่ง คือการดูดซับโลหะหนักมาเก็บไว้ที่ราก ไม่ให้มันแพร่กระจายต่อไป และ สอง คือการอาศัยกองทัพจุลินทรีย์ที่อยู่รอบๆ ราก ช่วยกันย่อยสลายสารเคมีอันตรายให้หมดไป มันก็เหมือนกับตับที่คอยกรองของเสียให้กับร่างกายเราเลยล่ะครับ ชัดเจนแล้วนะครับว่าหญ้าแฝกไม่ได้แค่ยึดดินไว้ แต่มันยังทำความสะอาดและบำรุงดินจากภายในด้วย ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายที่หลายคนรอคอยครับ เราจะมาดูกันว่าจะนำพลังทั้งหมดนี้ไปปรับใช้ในไร่นาของเราจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง เทคนิคแรกเรียกว่าแฝกพี่เลี้ยงจุลินทรีย์ครับ เป็นวิธีที่เจ๋งมากในการเพาะเลี้ยงและขยายจุลินทรีย์ดีๆ ให้กับแปลงของเรา ง่ายๆเลยครับ แค่ตัดใบของมันมาคุมโคน แล้วราดด้วยหัวเชื้อชีวภาพ กอแฝกจะกลายเป็นเหมือนโรงเพาะชำจุลินทรีย์ชั้นดีเลย แล้วค่อยส่งต่อความแข็งแรงนั้นไปให้พืชอื่น ๆ ในแปลงของเราครับ เทคนิคที่ สอง คือการสร้างแนวกันชนสารเคมี เพื่อปกป้องฟาร์มเกษตรอินทรีย์จากสารเคมีปนเปื้อนภายนอกครับ เราก็แค่ปลูกหญ้าแฝกเป็นกำแพงหนาสองแถวสลับฟันปลาตามแนวเขตแดน กำแพงมีชีวิตนี้จะทำหน้าที่เป็นเครื่องกรองธรรมชาติ คอยดักจับทั้งตะกอนและสารเคมีไม่ให้เข้ามาทำลายระบบนิเวศดีๆในฟาร์มของเราได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มีข้อควรระวังที่สำคัญมากๆเลยคือ ห้ามนำใบหญ้าแฝกจากบริเวณแนวกันชนนี้ ไปใช้ประโยชน์กับพืชผลที่เราจะบริโภคโดยเด็ดขาดนะครับ เพราะใบของมันอาจจะมีการสะสมสารเคมีที่มันกรองเอาไว้
ทางที่ดีคือตัดแล้วก็ทิ้งไว้ให้ย่อยสลายอยู่ตรงนั้น จะปลอดภัยที่สุดครับ
โดยสรุปแล้วประโยคนี้อธิบายทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับ การปลูกหญ้าแฝกอาจจะต้องใช้แรงงานในตอนแรกก็จริง แต่มันไม่ใช่ภาระเลยครับ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานทางนิเวศที่แข็งแกร่งและยั่งยืนให้กับผืนดินของเราในระยะยาว
และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้คิดกันก็คือ เมื่อเราได้เห็นศักยภาพอันน่าทึ่งของวิศวกรธรรมชาติที่ชื่อว่าหญ้าแฝกกันไปแล้ว พื้นดินของเราล่ะ พร้อมที่จะกลับมามีชีวิตอีกครั้งแล้วหรือยังครับ